โฮ กูกองกรีธาเอ่ยถวยทหารรบตีต่อต้านเอ่ยมิยานศึก แห่นโยธาเอ่ยมาคักคึก อึกกระทึกกองทัพเอ่ยพลละที องค์นเรนทราทิต นำทัพกล้า ต้านปัจจาริราช มีหลีกลี กุมพลกลยุทธ์ หมายยำยี มิระโยต่อไพรี ที่รุกราน เด่นประจักษ์นักรบ เรื่องเดช ทั่วข้ามเขตเกรงขาม นามขนาน ยอดนักรบเปลืองปัญญา ปรีชาญาณ สมชายชาญเชิงชาติ ประกาศชัย ราชากรีธาทัพ สับประยุทธ์ เรื่องวิรุธเดชา พลาดีไซ ถวยทหารโห่ร้อง กูก้องไพร เกลิกเกรียงไกรนรงค์ สงคราม